คำพังเพย หุงข้าวประชดหมา ปิ้งปลาประชดแมว โสรยา joy3978 ฝากกดติดตามให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ หุงข้าวประชดหมา ปิ้งปลาประชดแมว เป็นคำพังเพย หมายถึงการประชดประชัน หรือแดกดันคนอีกฝ่ายหนึ่ง โดยผู้ที่ประชด ต้องการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รู้สำนึก แต่ผู้ที่ถูกประชดไม่ได้รู้สำนึกแต่อย่างใด กลับเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์จากการประชดนั้นๆ สำนวนสุภาษิตคำพังเพยที่คล้ายคลึงกันคือ ซื้อควายหน้านา ซื้อผ้าหน้าตรุษ ที่มาของคำพังเพย หุงข้าวประชดหมา ปิ้งปลาประชดแมว มาจากเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน ชีวิตจริง ในสมัยก่อนโดยปกติ คนที่เลี้ยงแมว จะขยำข้าวให้แมวกินกับก้างปลา และเศษเนื้อปลาที่ติดอยู่ที่ก้างปลา นิสัยของแมว ชอบคลอเคลียพันแข้งพันขา ถึงแม้จะได้กินอิ่มแล้ว แต่ก็ยังมาคลอเคลียร้องเหมียวเหมียวอยู่ตลอด แต่เจ้าของแมวเข้าใจผิด คิดว่าแมวกินไม่อิ่ม กินก้างปลาไม่พอ จึงมายุ่งกับเจ้าของ คนจึงประชดแมว ที่ตัวเองคิดว่ามันกินไม่อิ่ม ให้มันได้รู้สำนึกบ้าง ด้วยการปิ้งปลาให้แมวกิน แต่แมวมันไม่รู้เรื่อง กลับได้ประโยชน์ ได้กินปลาสบายแฮไปเลย แทนที่จะได้กินก้างปลาเหมือนเดิม และแมวก็ไม่ได้รู้สำนึกแต่อย่างใด ยกตัวอย่างเช่น ร้านขายขนมหวานเมืองเพชร นำขนมที่อบใหม่ๆมาวางขาย แม่บ้านที่ยืนอยู่ตรงนั้น ก็พูดตลอดเวลาว่า หอมจังเลย น่ากินจังเลย ร้านขายขนมหวาน เกิดความรำคาญ จึงประชดแม่บ้านคนนั้นทันที ด้วยการเอาขนมที่มาวางขาย ใส่ถุงให้ไปกิน เพื่อให้แม่บ้านคนนั้นได้สำนึก ว่าของเพิ่งจะทำเสร็จอบใหม่ๆ ยังไม่ได้ประเดิมขายเลยสักชิ้น แต่แม่บ้านคนนั้นไม่รู้เรื่อง ไม่ได้สำนึกอะไร แต่ได้ขนมไปกินสบายใจเลย การที่จะประชดให้คนอื่นได้รู้สำนึกนั้น ควรพิจารณาให้ดีเสียก่อน ว่าสิ่งที่ทำไปนั้น ประชดไปนั้น ผู้ถูกประชดเขาจะสำนึกหรือไม่ ไม่เช่นนั้นก็จะเหมือนคำพังเพยที่ว่า หุงข้าวประชดหมา ปิ้งปลาประชดแมว